ป๊าดพี่น้องวงหนึ่ง วงหนึ่งแดนเซอร์ขึ้นหลายแท้ อาคุย เลี้ยงน้ำ
ขอบคุณค่ะเลี้ยงน้ำทั้งชุด
พรุ่งนี้กินก๋วยเตี๋ยวอีก
แมนมาเอิญก๋วยเตี๋ยวอีกป้าเลี้ยงเบิดวงเลยป้าขอบคุณเลยขอบคุณพี่กานต์ชัยแล้วก็เมื่อเช้าปอมแปม
เลี้ยงหมดวงเลย จ้า
ปอมแปมเดี๋ยวก็หาตับปอมแปม
เฮ้ย
นี
เฮ้ย่ โอ้โห
ปอมแปมกับพี่กานต์ชัย
ปัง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 
ขอบคุณค่ะปังๆด้วยอ้ายปังๆงวดหน้าปังๆขึ้นไป
จ้าจ้า จ้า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 เคเคเค เฮ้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  โอ้ เพลงลิขสิทธิ์เยอะมากเลย โอ้โห โอ้โห ครัวหนึ่งกับครัวสองนะครับเราจะไปครัวไหนดีครับ ฮะ อ้าว แล้วแยกครัวทำไมอ่ะ
ใช้เวลาไง
โอ้เหรอ
ใช้เวลา30 นาทีดูที่ใครจะเสร็จก่อน
โอ้อาหารเหมือนกันจริงเหรอ
จริง
อีรีบไปหน่อย
แต่ไม่เหมือนกันก็แย่งกันดิ
เอา
ตายแล้ว
ไม่การตักสองอย่างก็เสร็จเลยค่ะ
ก็ตัก
เจ้าของเป็นคนซื้อของมาอะไร
โอ้
คนกินก็เตรียมกระปุกมาสองอย่าง
ต้องตะโก
ล้างนี้
นถามกันเลยเนาะ ตะโกนถามกันไหมนี่
ไม่ตะโกนหรอกค่ะยางไปเบิ่งเลยค่ะ
โอ
ยางไปเบิ่งเลยค่ะ
้ ทำอะไรวันนี้
มีผัดผักเหมือนกันละค่ะแต่หมูค่ะ ผัดผักรวม
โอ้โห เดี๋ยวจะมาดูครัวใครจะสะอาดกว่ากัน
ค่ะแล้วค่ะ
อ้าว
โอ้เกินค่ะของหนูฝนตกห้ามมานะคะหัว
จริงเหรอ
หัวทุกที่แล้วค่ะ
อืม อันนี้ครัวลำเพลินโชว์นะครับ อันนั้นครัวสาวน้อย โอ้โห ครับอันนี้ตู้ใครนี่ตู้ใคร
จู้สาวน้อยแต่ลำเพลินโชว์
ตู้ลำเพลินโชว์ อุ้ยล็อก มีไหมมีตู้ไหม มีไหมอยู่ไหน โอ้โห
ข้างในเมนูอยู่ข้างในค่ะจะดูอะไรคะ ดูความลับจะแอบความลับไว้เนี่ย
ดูเฉยๆนี่แหละ
ดูวัตถุดิบของเรานะคะ ดูนะคะ กุญแจก็ได้
โอ้ย
จะได้เป็นเยอะ
เปิดบ่ได้ดอกแง่ก็บ่เห็นหุง
ด้วย
ป้าดพี่น้องครับ
เอาค่ะเอา
เอาสิ
สิ
อยู่ได้กี่วันนี่
ประมาณ3 วันถ้า 3 มื้อ
3 วัน
<laughs> 3 วันครึ่ง
อันนี้เป็น
มีไก่กับหมูค่ะ
ตู้เย็น
ของครัว
ลำเพลินโชว์นะครับสุดยอดมากครับ
ค่ะนี่แหละค่ะ
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
ตู้ใหม่เลยนะครับ
ไปตู้ใหม่ค่ะไปทุกคนค่ะ
ใครแตะไม่ได้เลยใช่ไหมนี่
ไม่รู้เลยค่ะเขามางัดก็ไม่รู้เลยค่ะ นอนหลับไม่รู้เรื่องค่ะ
<laughs>
ตำส้มตำเปิด
เอา
24 ชั่วโมง แต่คุณหนูจะมาทำค่ะ
ทางนี้เราก็มาดูสาวน้อยครับ เอาจะดูจะเดินน้ำใหม่ไม่ใส่
พ่อไปหา
โอ้นี่ละ เห็นว่าเราจึงแล้วก็หาอยู่หากินเป็นเงินก็เต็มบัญชีอยู่
งานยังไม่เสร็จอีกเนี่ย ต้องมาปอกหน่อไม้
อืม
เขาบริหารเวลาได้อยู่
บริหารเวลาได้
เขากิน6 โมงแรงคุณ
อันนี้ครัวน้องนุ้ยนะครับ โอ้โห สุดยอดอ้าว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 เข้ามาได้ไง
ขอนอนก่อนค่ะก่อนที่จะออกเดินทาง
นอนไปไหน
นอนแถวนี้แหละค่ะ
เดินทางไปไหน
ไม่เวลาจะไปลำตอนนี้หามาที่ซุกหัวนอน
อ๋อ
แต่ก็คือก็แอบมาอยู่ครัวหนึ่งค่ะ
ระหว่างนะคงหมดไปแล้วเลย
นี่เราก็หาหน่อไม้น้อยยังมาให้เมียอยู่
โอ้ยเราเห็นทำไมสด
เฮ้ย
เราบุกินเด้อค่ะ
เงินเราก็หามาให้ตลอดเนาะไปเรียนบังไฟน่ะ ได้ว่าสัน ได้ยืมเขาหน่อยไหม <laughs>
ไม่ได้เอาเลย
เป็นร้อยเหรอมั้งนี่แดนเซอร์น่ะ
ข่อย122
122 คน
ของข่อย
เนี่ยเขาไปนับมาเนี่ย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง122ชีวิต ลำเพลินโชว์กี่คน
70หรือ80
บ้าเป็นกี่ร้อยนี่200กว่า
ร้อยกว่า
แม่เปิดจะเปิดวง ข้าววันละกี่สอบนี่
ก็ถึงต้อง
ยายรัต ลำเพลินโชว์มีกี่ชีวิตแดนเซอร์ สาวน้อย122คน เอ้าเจ้าคือโมโห70 80ถึงไหม80ประมาณนั้น รวมเป็น200ครับพี่น้อง200กว่าเนาะ
ร้อยกว่ารวม คนอื่นอีกนะ
ไม่เฉพาะแดนเซอร์
แดนเซอร์
200แล้วโอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ไม่งั้นไม่แยกครัวหรอก
บางทีก็นอนค่ะ
สุดยอดเลยครับ โอ้ย คอยตกใจเต้นนี่เลยเดี๋ยวนี้ ยายรัต ตกใจเต้นนี่เลยเดี๋ยวนี้ คืออยู่วัดนี่แหละ
วันนั้นเขาบูชากล้องบางไปเห็น น้องสาวของบางนะที่ยังมองเห็นอย่างนี้ คุณน้องกับคุณผู้จัดการเขาเอาของบางไว้แล้ว ตรงไหนไม่น่าถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย
ถ่ายหมดเลยคอย
ถ่ายเฉยๆมาดีกว่า
พี่สองกลับกี่โมงเนี่ย มาทำไมอีก
ขอนแก่นไง
มาทำไม
ขอนแก่นไง
มาทำไม
เรียนไง
งานอะ ฮะ
มาเรียน
ใครมาเรียน
ผมมาเรียน
เอาเรียนอะไร
เรียนกับบอสไง
อ๋อ เจอกันเจอกัน
เรา นะ เราต้องเข้า มาเราต้อง มาตามตอกออกตามประตู
ใช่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 
เราจะมาหลบหลบซ่อนๆจะทำไม่ได้
อืม ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เราต้องมาเรียนแล้วมีใบรับรองกลับ
เออมีใบการันตีหรือแล้ว
มีการันตีกลับแล้วสามารถเดินเข้ามาได้
เข้าออกได้ใช่ไหม โอ้โห เล กินข้าวหรือยังเนี่ย รอบเย็นกินหรือยัง เริ่มซีอิ๊วเข่าแล้วล่ะ
มาดามซื้อบ่อยเผือกซะดิ
เอาแต่เห็นพอแล้วก็ยังถามเรื่องบั้งไฟเนาะ
มา
เขามากินข้าว
ว่าสิมากินก๋วยเตี๋ยวแหม่
เขาปิดบ่
ก๋วยเตี๋ยว
อิหยัง
ก๋วยเตี๋ยวเอ็มซี
เที่ยวกับมืออื่นมันเหรอ
มื้อจ้ามื้อนี้ว่ามันก๋วยเตี๋ยวได้สิได้กิน
จะมันบรูอีหยังแล้วเนี่ยเนาะ
มื้อนี้เขาไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้
จะมันมึงปึก
เขากินข้าวปุ้นมื้อนี้
อืม มืออื่นบ่าย 3หนึ่งก๋วยเตี๋ยวน่ะ เจ๊กุ้งจัดให้บ่าย 3หนึ่ง
ไม่มีมะขามนะคะ
อืม
แล้ววันนี้นะคะสวย สัวสัวนะคะ
เข้าเมืองแล้วแจ็คสอบเข่า
ข้าวตอนนี้ยังวันละครึ่งอยู่ค่ะ
200 กว่าคน
ข้าววันละครึ่งสอบอยู่
ลำเพลินโชว์80
หลังจากนี้ไปไม่รู้เท่าไหร่ละค่ะ
สาวน้อย 122
ประมาณนั้นเลยค่ะยังไม่นับหมอลำนะเวที
เลิศสุด
หมอลำไม่ค่อยกินตอนเช้าค่ะ
เอาเสือกมาขึงแล้วเสือกมาขึง
เอาว่าอันนี้เป็นหัวหน้ารับเพื่อนโกนบ่
แมน
ฟังนั้นเป็นหัวหน้าสาวหน่อย
แมน แต่ว่าผงชูรสใส่ห่อเดียวกัน
ยังใส่ลูกกันอยู่
<laughs> อุ้ยใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับมีหม้อหุง
ก่อนใหม่ๆเลยนะนี่
ข้าว นะ
อุปกรณ์ใหม่ๆเลยนะนี่
ใหม่ๆหมดเลย
ค่ะ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม ขอบคุณทุกคนที่เรียกสิได้เพลงนี่เนาะเพลงฝรั่งอ่ะ
บ่ว่าติดดอกเพิ่นบอกนำ
อืม
เจ้าซ้อมอันนี้ไทยได้อยู่ดอกเขาเจ้าซ้อมบุคลิกบ่ได้ซ้อมเพลง
บ่โอกาสทายให้เก่า
ซ้อมบุคลิกภาพเฉยๆ
ผู้ลิกกับบ่ทาย บุลิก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 ก็ไม่ถ่าย
ยังไม่ได้ซ้อมโชว์
โอ้โห เขาเบาอยู่ นะไม่เป็นไรเขาพูดอยู่ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม